สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันในหัวข้อ หก เคล็ดลับเริ่มต้นสร้างตัวตนในออนไลน์สำหรับมือใหม่นะคะสำหรับวันนี้ใครที่อาจจะกำลังอยากจะเข้ามาทำออนไลน์นะคะ ลังเลอยู่ว่าเออเราไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีนะ ก็ลองฟังไลฟ์นี้ดูนะคะ วันนี้ครูมี หก เคล็ดลับมาให้คุณได้เอาไปเริ่มใช้ ใช้เป็นเหมือนกับเป็นแนวทางให้คุณได้เริ่มต้นทำออนไลน์ของคุณนะคะ มาค่ะ ก็แนะนำตัวสั้นๆก่อนนะคะ คือครูชื่อว่าครู Nureeya เหลมปานนะคะ ตอนนี้ครูก็ทำงานเป็นพนักงานประจำนะคะ ทางเรียนแล้วก็ทำงานทางด้านสายคอมพิวเตอร์ค่ะ ตอนนี้เนี่ยครูก็นั่นคืองานหลักของครูใช่ไหมทีนี้เนี่ยครูก็เข้ามาทำออนไลน์เป็นงานที่สองนะคะ เป็นงานพ่วงข้างไป แล้วก็เหตุผลที่เข้ามาทำก็คืออยากจะเข้ามาสร้างเป็นอาณาจักรความรู้เป็นคลังความรู้ในออนไลน์ทำข้อมูลนะคะ รวบรวมแล้วก็จากข้อมูลที่ครูไปค้นคว้ามาหรือจากประสบการณ์ของครูเนี่ยเอามาสรุปให้มันเผยแพร่ให้กับทุกผู้คนนะคะ บนเพจเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนรู้ให้กับคนที่เขาสนใจเข้ามาเรียนรู้ แล้วก็นำความรู้ที่มีอยู่ในเพจเนี่ยไปต่อยอดไปพัฒนาเป็นทักษะของเขาจนเขาสามารถเรียนรู้แล้วก็ไปสร้างรายได้เลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูครอบครัวได้นะคะ มาค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูก็มาพบกันสั้นๆนะคะ ก่อนครูจะเข้างานเนาะโอเคสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นทำออนไลน์นะคะ ก็ลองนำเอา หก เคล็ดลับที่ครูจะให้ในไลฟ์นี้ไปทำดูแล้วกันนะคะ อืมมาเริ่มกันที่เทคนิคแรกนะคะะความลับแรกนะคะ นั่นก็คืออย่างหลายคนเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าเออการที่เราออกมาทำออนไลน์เนี่ยจริงๆแล้วเราจะต้องมีความเก่งที่สุดก่อนไหมเราต้องมีความรู้เราต้องเป็นคนที่รู้เยอะๆแบบเขาเรียกอะไรเป็นคนที่เก่งที่สุดไหมมีความรู้มากๆก่อนไหมหรือเป็นคนที่เรียนจบสูงๆต้องเรียนจบด้านนั้นมาโดยเฉพาะหรือเปล่านะคะถ้าคุณกำลังคิดความคิดแบบนี้อยู่นะครูก็อยากให้คุณหยุดความคิดตรงนั้นก่อนแล้วปรับความคิดของเราใหม่นะคะนี่คือข้อหนึ่งเนาะก็คือปรับความคิดปรับ mindset ของเราใหม่ก็คือจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นเลยนะคะเพียงแค่คุณมีความรู้หรือมีสิ่งที่คุณเคยทำได้อะไรบางอย่างสักเรื่องหนึ่งนะคะแล้วคุณก็เอาตรงนั้นแหละออกมาสรุปออกมาเป็นถอดเป็นความรู้แล้วก็ถ่ายทอดให้กับผู้คนในเพจในออนไลน์ของคุณนะคะให้กับแค่คนกลุ่มหนึ่งที่เขาอาจจะเป็นกลุ่มคนที่ยังทำอะไรไม่ได้นะคะยังทำเรื่องนั้นไม่ได้หรือยังไม่เคยทำเรื่องนั้นมาก่อนนะคะเราเพียงแค่เอามีความรู้ชุดหนึ่งที่เราสามารถเปลี่ยนกลุ่มคนกลุ่มคนนี้ที่เขาอยากอยู่จุดนี้ค่ะให้ขยับไปอยู่อีกจุดใหม่ที่เขาทำได้ทำเป็นแค่นี้ก็สามารถทำเริ่มต้นทำออนไลน์ได้แล้วนะคะ ต่อมานะคะ เทคนิคที่สองก็คือเมื่อเรา รู้แล้วนะคะว่าเราจะทำอะไรใช่ไหม เราก็ต้องหาสื่อที่จะให้เราเข้ามาสร้างตัวตนนะคะ ตอนนี้เนี่ยมันมีสื่อมากมายเลยนะคะ ก็คือสื่อโซเชียลมีเดียนะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok ก็ได้ หรือ YouTube นะคะ หรือสื่ออื่นๆเนี่ย เราก็เลือกดูนะคะว่าเราจะใช้เข้ามาสร้างตัวตนในสื่ออันไหนเนาะ จากนั้นเนี่ย อ๋อ แล้วก็สื่อพวกนี้นะคะ เราสามารถใช้งานได้ฟรีด้วย แล้วก็เริ่มต้นทำง่ายๆ แค่เรามีมือถือของเรานะคะ มีอินเทอร์เน็ต มีมือถือ แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพวกนี้มา เราก็สามารถเริ่มเข้าไปสร้างเพจ สร้างช่องของเราได้แล้วนะคะ จากนั้น ก็ อ๋อ แล้ว แล้วเพจพวกนี้นะคะ มันก็สามารถที่จะสร้างใหม่ได้เรื่อยๆนะคะ คืออันไหนทำมาแล้ว แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ หรือเออคนยังไม่ ยังไม่ เขาเรียกยังไม่ ยังไม่ถูกใจผู้คนนะคะ เราก็เปิด สร้างอันใหม่ได้เรื่อยๆเลยไม่จำกัดนะคะ ต่อมาอันความลับที่สามก็คือให้เรามองยาวๆนะคะ มองว่าการทำออนไลน์เนี่ยมันเป็นเหมือนเรากำลังจะปลูกต้นผลไม้อะไรสักต้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ รดน้ำพรวนดินรอให้ต้นมันเติบโตขึ้นมา แล้วก็ผลิดอกออกผลนะคะ รอวันเก็บกินผลไม้ของต้นนั้นนะคะ ก็ออนไลน์ก็จะทำนองนั้นนะคะ ก็คือค่อยๆที่จะเข้ามาทำเรื่อยๆ แล้วก็มันผลิตคอนเทนต์มัน ให้คุณค่ากับผู้คนที่เพจของเรานะคะ แล้ววันหนึ่งมันก็จะออกดอกออกผลมาให้เราได้สามารถเก็บกินได้นะคะ แล้วก็ในระหว่างทางเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องราว เออคือคือครูก็เหลือบดูที่ครูจดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะได้ไม่หลุดประเด็นเนาะ ก็คือในระหว่างทางเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องราวหรือเหตุการณ์ต่างๆเข้ามานะคะ เราก็จะต้องหามันหาเทคนิคหรือวิธีการที่ให้เราสามารถผ่านพ้นจุดๆนั้นไปได้นะคะ ต่อมานะคะ ความลับข้อที่สี่ก็คือการฝึกการถ่ายทอดกับฝึกการขายตัวเอง สองข้อนี้จริงๆมันเป็นทักษะที่เราสามารถฝึกฝนได้นะคะ อย่างถ้าวันนี้นะคะมีคนเคยเปรียบเทียบเอาไว้ว่าถ้า ในชีวิตของคุณเนี่ยคุณเคยเขาเรียกนะ ถ้าวันนี้คุณสามารถที่จะปั่นจักรยานได้หรือเรียนขับรถได้นะคะ อันเนี้ยมันก็คือ เรื่องพวกการถ่ายทอดแล้วก็การขายตัวเองมันก็เป็นทักษะที่มันคล้ายๆกันกับในเรื่องของการฝึกการขับรถฝึกการปั่นจักรยานหรือฝึกการว่ายน้ำการเล่นกีฬาต่างๆนะคะ ก็คือเราฝึกฝนกันได้นั่นเองค่ะ อืม <coughs> เหตุผลก็คือเป็นเพราะว่าเราไม่ได้มี อ่าเราไม่มีเขาเรียกอะไรนะเราไม่ได้เก่งทุกเรื่องมาแต่เกิดนะคะเขาเรียกอะไรเราก็เลยฝึกฝนกันในตอนที่เราโตกันแล้วเนี่ยเราก็มาฝึกฝนได้แล้วก็เรียนรู้ได้นะคะ อืม ต่อมาข้อสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือการให้แบบไม่กักค่ะ ก็คือเราไปเรียนรู้อะไรมา แล้วก็หรือเรามีเรื่องอะไรที่เราอยากจะให้คุณค่ากับผู้คนนะคะ คือให้ความรู้ออกไปก่อน ให้คุณค่ากับผู้คนออกไปก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะได้รับ อ่า เรียกอะไรนะ ได้รับสิ่งที่มีค่ากลับตอบกลับตอบแทนกลับมานะคะ อย่างของครูนะคะ ครูก็เปิดเพจนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะให้ความรู้กับมือใหม่ที่เขาอาจจะทำเพจ ยังเริ่มต้นทำเพจ ไม่รู้จะเปิดเพจยังไง แล้วก็ไม่รู้ว่าการใช้งานเพจต่างๆ เครื่องมือในเพจเนี่ยเขาใช้กันใช้งานกันยังไงนะคะ รวมไปถึงอ่ะแล้วเราจะทำคอนเทนต์ยังไง เราจะทำวิดีโอยังไง เราจะตัดต่อยังไงใช่ไหม แล้วเราจะทำพวกรูปภาพมาใส่ในตกแต่งเพจของเราให้สวยงามยังไงนะคะ ครูก็ในช่องของครูนะคะ ก็ได้รวบรวมเทคนิคเหล่านี้เอาไว้ให้กับมือใหม่ทุกคนแล้วนะคะ คุณสามารถเข้าไปทยอยเรียนรู้ได้นะคะ เดี๋ยวครูจะทยอยทำเป็นคอนเทนต์มาให้คุณได้เข้าไปเรียนรู้นะคะ อืม ต่อมาหมดหรือยังอ่ะหมดแล้วนะคะ ครบถ้วนแล้วก็คือจริงๆเนี่ยออนไลน์เนี่ยเราสามารถที่จะลงมือทำได้เลยนะคะ ถ้าวันนี้คุณฟัง หก เคล็ดลับของครูที่ครูให้ไกด์เป็นไอเดียให้คุณเป็นแนวทางให้คุณได้เริ่มทำนะคะ คุณสิ่งสำคัญเลยคุณก็ต้องไปลงมือทำด้วยนะคะ ลงมือทำแล้วก็ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอเนาะ แล้ว แล้วเราถึงจะสามารถที่จะทำได้แล้วก็ค่อยๆเก่งขึ้นนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเนาะ เอาละ น่าจะประมาณนี้ก่อนนะคะ สำหรับใครที่ชอบข้อมูลแบบนี้ เทคนิคดีๆแบบนี้ เอ่อ ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจาก iClass University ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะฟังแบบเต็มๆ หรือไปเรียนรู้เรื่องอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ย ไปติดตามที่ YouTube หรือ Facebook ของ iClass University ได้นะคะ ครูก็สรุปข้อมูลดีๆแบบนี้มาจากเพจนั้นเอง นั่นเองนะคะ โอเคนะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ในไลฟ์ถัดไป สวัสดีค่ะ